New Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเก้า นะคะ คันนี้ได้เป็นสีเทาดำสีหายากด้วย ใครที่มองหารถไว้ใช้งานแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ เป็นรถปลดประจำการประวัติศูนย์ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ราคาค่าตัวไม่แรงนะ สี่เจ็ดเก้า เท่านั้นนะคะ ผ่อนเริ่มต้น แปดพันสองร้อย รายได้ สอง เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้นะคะ ได้พวงมาลัย multifunction ปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วย Airbag เจ็ดใบนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะมีแอร์มาให้ด้วยนะคะ ลูกค้านั่งเย็นๆเป่ากันสบายๆเลย ช่วงล่างเป็นช่วงล่าง ที เอ็น จี เอ ช่วงล่างตัวเดียวกับรถ Camry เลยนะคะ ใครที่สนใจอยากได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานห้ามพลาดเลยนะ ฟรีดาวน์ได้ เครดิตดีไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกนะ รีบทักรีบโทรรีบติดต่อกันเข้ามาได้ ได้คันนี้ไปคุ้มค่านะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี พี เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกทุกท่านเลยนะคะกลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์นะสำหรับวันนี้นะคะ นัดมีรถอัลติสโฉมหน้า All New อีกหนึ่งคันมานำเสนอได้ชมกัน คันนี้นะคะได้เป็นรถสีเทาดำสีหายากด้วยแล้วราคาไม่แรงด้วยนะคะ เป็นรถปลดประจำการประวัติศูนย์เช่นเคยนะ ใครที่สนใจหรือว่ามองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลย เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้นะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะ ใครสนใจอยากได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานห้ามพลาดเลยนะคะ รีบทักรีบโทร รีบติดต่อกันเข้ามาได้ เบอร์โทรนัดนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลยนะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ต่างจังหวัดออกได้ออกง่ายออกได้ทุกอาชีพเอกสารไม่ยุ่งยากด้วยนะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลย ได้เป็นโฉม All New เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เป็นช่วงล่างตัวเดียวกับรถ Camry เลยนะ ช่วงล่าง ที เอ็น จี เอ แยกอิสระซ้ายขวานะคะ ลูกค้า ช่วงล่างนิ่มนั่งสบายด้วยนะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยไม่แรงด้วยนะคะ สีเทาดำ ราคาค่าตัวอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ แปดพันสองร้อย บาท รายได้สองเท่าของค่างวดนะคะ เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลย ใครที่สนใจนะคะ รีบทักรีบโทร รีบติดต่อกันเข้ามาได้ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลย เก้ากไก่จอจาน เจ็ดสามศูนย์แปด กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ พวกสันเหลี่ยมโคมตรงฝากระโปรงมีให้เห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยลักยิบเลยนะ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ มาพร้อมกับไฟ daytime นะคะ โคมไฟไม่มีรอยแตกรอยร้าว การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคัน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีหรือว่าเป็นเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ สามารถตรวจสอบเช็คประวัติจากศูนย์โตโยต้าได้เลยนะ ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ ถ้าตรวจสอบเจอนะว่ามีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีหรือว่าเป็นเครื่องทางเพชรยนต์นะคะ รับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ ลูกค้าที่ประวัติเครดิตดีนะเรทดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นที่ ส องจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ ผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดกันไปเลยนะคะ แล้วก็ถ้าออกรถช่วงนี้นะคะ เริ่มผ่อนเข้างวดอีกทีนู่นเลยนะ ไปปลายมกราปี หกแปด นะคะ หรือไม่ก็ต้นกุมภาหกแปดนู่นเลยนะ ใครที่สนใจอยากได้รถไปใช้ก่อนปีใหม่นะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาด่วนๆได้เลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากวันที่ ยี่สิบห้า ไปเนี่ยไฟแนนซ์จะเริ่มหยุดทำการแล้วนะคะ ยิ่งลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยต้องรีบตัดสินใจเลยนะ เพราะว่ากว่าเจ้าหน้าที่จะนัดเข้าไปเซ็นกว่าจะส่งงานกลับมาที่เต็นท์นะคะ ใช้เวลาค่อนค่อนข้างใช้เวลานะประมาณ สองถึงสาม วันได้เลยนะคะ ลูกค้าใครที่สนใจอยากได้รถไปใช้ก่อนปีใหม่ รีบติดต่อมาด่วนๆได้เลยนะคะ ได้รถทันใช้ก่อนปีใหม่แน่นอนนะลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้นะคะ ห้ามพลาดเลยนะ มาดูรายละเอียดของรถกันต่อนะคะสำหรับตัวล้อของรถคันนี้นะคะ ได้เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานน็อตห้ารูโลโก้ตรงกลางยางขอบ สิบหก นิ้วนะคะ ได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยนะคะ ใช้งานได้อีกระยะหนึ่งเลย ดอกยางยังเหลืออยู่เยอะนะคะ ส่วนช่วงล่างของรถเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ มาร์กแต้มสีจากโรงงานมีเห็นชัดเจนเลยนะ แล้วก็สันเหลี่ยมคมตรงโป่งซุ้มล้อหรือว่าด้านข้างตัวรถนะคะ เส้นคมๆมีให้เห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลย สภาพสวยนะคะคันนี้สภาพสวยๆเลยนะ เก็บงานไปแล้วบางส่วนนะคะ ลูกค้าใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ติดฟิล์มมาให้รอบคันมือจับประตูสี่ด้านเป็นแบบโครเมียมนะคะ กุญแจนะคะคันนี้จะได้เป็นกุญแจรีโมทนะคะ ระบบ Smart Entry หน้าตากุญแจเป็นแบบนี้เลยนะคะ สามารถล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถนะคะ ได้จากมือจับประตูนะ ฝั่งคนขับจะมีตัวรับสัญญาณมาให้นะคะ เดี๋ยวมาดูบอดี้ภายในของรถกันนะคะสำหรับรถปี สองพันสิบเก้า เนี่ยภายในนะคะจะเป็นสี two-tone นะคะ สีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ มือจับประตูด้านในเป็นสีเทาระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้สี่บานเลยนะคะ ที่วางแก้วน้ำขวดน้ำแผงประตูมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ รับสายวางสายโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ รถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ลูกค้ายังปรับสภาพไม่เรียบร้อยนะ ตรงพวงมาลัยเนี่ยจะมีรอยถลอกนะคะ ลูกค้าอ่าถ้าเป็นอัลติสโฉม All New เนี่ยที่เข้ามาเกือบทุกคันเลยนะคะ ต้องบอกว่าทุกคันเลยดีกว่าพวงมาลัยถลอกทุกคันนะ เพราะว่าอ่ามันเป็นมาตั้งแต่ป้ายแดงแล้วนะคะ เพราะว่าตอนที่เขาดีไซน์ออกมาเนี่ยเขาดีไซน์มาให้แบบเป็นพวงมาลัยนุ่มๆนะคะ สัมผัสสบายมือแต่ว่าไม่ทนต่อการใช้งานนะลูกค้า แต่ไม่ต้องกังวลเดี๋ยวตัวนี้ทางร้านเก็บงานปรับสภาพให้ใหม่รับรองว่าได้รถที่สวยกว่านี้แน่นอนนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ คันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่แสนกับอีก สี่พัน โลนะ ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกลับใหม่นะคะแสนสี่พันโลนะคะ รถปลดประจำการประวัติศูนย์ปี สิบเก้า สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยผ่อน แป ดพันสองร้อย นะลูกค้าเครดิตดีไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวใครสนใจรีบติดต่อมาหานัดตามเบอร์โทรหน้าจอได้เลยนะคะ เครื่องเล่นเสียงเป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ เสียบได้ Air Auto นะคะ Airbag เจ็ดใบนะ ตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังนะคะ รุ่น Bucket Seat นะ เบาะรุ่นนี้มาพร้อมกับรูระบายอากาศนะคะ เป็นเบาะตัวเดียวกับรถ Camry เลยนะ นุ่มนั่งสบายแล้วก็ระบายอากาศได้ดีด้วยนะคะ เป็นเบาะสี two-tone นะ หัวน็อตซอกประตูเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยของการไขหรือว่าการขยับเขยื้อนนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคันกล้าการันตีให้เลยนะ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะ คัดรถสวยคุณภาพเกรด A มาให้ลูกค้าได้เลือกใช้กันนะ มาดูกันต่อนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังบอดี้กว้าง นั่งสบาย มีแอร์หลังให้กระเป๋าจิงโจ้อีกหนึ่งฝั่งนะคะ สภาพนะเดิมๆสวยๆนะคะ โครงสร้างเดิมๆนี่สปอร์ตเม็ดอาร์ตนะคะ ดึงกระดูกงูเลยนะเม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจน โครงสร้างเดิมทั้งคันไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลย ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวด เอกสารไม่ยุ่งยากด้วยออกได้ทุกอาชีพต่างจังหวัดออกได้นะ ใครสนใจนะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ คันนี้เป็นโฉม All New สีเทาดำสีหายากด้วยนะคะ ไฟท้ายดีไซน์มาให้โฉบเฉี่ยวสวยงามเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี มีไฟทับทิมติดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว ป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ เก้ากไก่จอจาน เจ็ดสามศูนย์แปด อันติส หนึ่งจุดหก จี ปี สิบเก้า โฉม All New นะคะ รถปลดประจำการประวัติศูนย์นะ ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ มาดูบอดี้ด้านหลังกันนะคะสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้ บอดี้กว้างๆนะคะ บรรจุเก็บสัมภาระได้เยอะเลยนะ ไฟท้ายเดิมๆจากโรงงานไม่มีรอยแตกรอยร้าวตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตนะคะ มีให้เห็นชัดเจนเลย แล้วก็หัวน็อตด้านหลังนะคะ นี่สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ลูกค้าไม่มีร่องรอยของการไขหรือว่าการขยับเขยื้อนนะ โครงสร้างเดิมทั้งคันเลยนะคะ คานด้านในตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อเม็ดอาร์ตนะคะ มีให้เห็นชัดเจนเลยนะ ส่วนบอดี้ด้านล่างนะคะล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบเลยนะคะ บอดี้ด้านล่างเดิมๆนะคะ เม็ดอาร์ตมีให้เห็นเด่นชัด ไม่มีร่องรอยสนิมกัดกินนะคะ รอยเชื่อมรอยต่อไม่มีเลยนะ เช็คข้อมูลเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ออนไลน์ทั่วประเทศอยู่แล้วนะคะ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดสำหรับเพชรยนต์ด้วย อันดับหนึ่งทุกเดือนเลยนะคะ แล้วก็ตัวอันติสเนี่ยเขานิยมนำไปทำเป็นรถแท็กซี่เนาะซึ่ง รถที่เรานำเข้ามาเนี่ยเป็นรถหน่วยงานนะคะ ลูกค้าไม่มีการกลับสีเป็นสีไม่ใช่รถแท็กซี่แน่นอนนะ รุ่นนี้นะคะ เครื่องยนต์เนี่ยอึดถึกและทนมากๆนะคะ รับรองว่าคันนี้ถ้าลูกค้าได้ไปเนี่ยเอาไปใช้ได้อีกยาวๆแน่นอนนะ รุ่นนี้ทนมากๆนะคะ เครื่องยนต์ของโตโยต้าเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะอึดถึกทนแน่นอนนะคะ ในส่วนของแผ่นเพจของรถนะคะ มีติดอยู่ให้เห็นชัดเจน เลขเครื่องเลขทางตรงรถปี สิบเก้า นะคะ เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ หัวน็อตซอกประตูนะคะ เดิมๆ ไม่มีการไขหรือว่าการเขยับเขยื้อนเลยนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะ ลูกค้า สีสวยๆ สีหายากใครสนใจ ห้ามพลาดนะคะ รีบทักรีบโทร รีบติดต่อมาได้เลยนะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลย เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าเป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ ขนาด สี่ สูบ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า เติมได้นะคะ แล้วก็เครื่องยนต์รุ่นนี้นะ อึดถึกทนนะคะ อะไหล่หาง่าย ค่า maintenance ถูกด้วยนะคะ แล้วก็ศูนย์ของ Toyota เนี่ยเขารองรับอยู่ทั่วประเทศเลยนะคะ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันก็ประมาณ สิบหก กิโลลิตรได้นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะอ่ะมาดูรายละเอียดกันนะคะ เครื่องยนต์ไม่มีสั่นไม่มีสถาน ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้ม พวก mark แต้มสีจากโรงงานนะคะ มีเห็นชัดเจนเดิมๆโรงงานเลย แท็กบาร์โค้ดต่างๆนะคะ มีติดอยู่ครบหัวน็อตไม่มีเขียบเขยื้อนเลยนะคะ ซีลหน้าห้องเครื่องนะคะ จะต้องเป็นสีเดียวกับตัวรถ อันนี้คือเดิมๆจากโรงงานนะคะ พวกคานด้านหน้านะคะ ด้านข้างเนี่ยตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอหัวน็อตไม่มีขยับเลยนะคะ ส่องดูหัวน็อตด้านในเดิมๆสีเสมอกันนะคะ ลูกค้าโครงสร้างเดิมๆนะ ได้ไปยังไงก็คุ้มนะคะ หัวน็อตตรงแก้มด้านในนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลย เม็ดอาร์ตรอยเชื่อมรอยต่อเดิมๆจากโรงงานหัวน็อตฝากระโปรงก็ไม่มีรอยไขนะคะ ตาปั๊มตรงฝากระโปรงมีเห็นชัดเจนฉงวนกันความร้อนยังอยู่ แล้วก็สติกเกอร์มอกนะคะ มีติดอยู่ครบเลยสติกเกอร์คำเตือนต่างๆ ติดครบทุกตำแหน่งนะลูกค้า บอกเลยว่าได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลย ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะ กับตัว All New Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ราคาค่าตัว สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อน แปดพันสองร้อย รายได้ สอง เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัทด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันนะต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ